มาจ้าทุกคน มื้อนี้จะมาเฮ็ดสุกี้สู่พี่สู่น้องกินเด้อจ้าพี่น้อง อันดับแรกเลยนะคะ เฮาก็เอาเห็ดเข็มของเฮานี่แหละ มาหั่นเป็นท่อนก่อนนะจ้ะพี่น้อง หั่นเป็นครึ่งท่อนเด้อจ้ะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ เฮาก็เอาอันเห็ดเข็มของเฮานี่แหละ มาบีออกจากกันนะคะพี่น้อง ก็บีออกไปเลย เพราะว่าหยัง มันติดกันจ้ะพี่น้อง หม่องโคนมันน่ะเนาะ เฮาก็บีออกไปเลย เห็ดเข็มทอง 15 บาทเด้อจ้ะ อันนี้ซื้อจากโลตัสจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็มาหั่นผักกาดขาวจ้ะพี่น้อง ผักกาดขาวนี่ก็ที่เหลือตั้งแต่นึ่งปลามื้อนั้นจ้ะพี่น้องจ๋า เหลือหน่อยนึง เฮาก็เอามาใส่กันเลยบัดนี้ พอหั่นเสร็จแล้ว เฮาก็มาต้มน้ำจ้ะพี่น้อง ต้มน้ำให้มันเดือด ระหว่างที่รอน้ำเดือดเด้อจ้ะพี่น้อง เฮาก็มาเทอันน้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี่ก็ซื้อมาจากโลตัสจ้ะพี่น้อง น้ำจิ้มนี่ก็แซ่บๆเด้อพี่น้อง นี่เทน้ำจิ้มแล้วบ่พอ เฮาก็ต้องมาตำบักพริกใส่อีก เพราะว่าหยัง น้ำจิ้มมันบ่เผ็ด เฮาชอบความเผ็ด เฮาก็เลยตำบักพริกใส่อีกจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ตำบักพริกเสร็จแล้ว เฮาบ่ต้องเอาแหลกแฮงเด้อพี่น้อง เพราะเฮาสิได้กินตอนบักพริกนำเด้อจ้ะ เสร็จแล้วเฮาก็มาคนใส่กันเลย นี่ คนใส่ พอแต่น้ำเดือดแล้วจ้ะพี่น้อง เฮาก็ใส่ผักลงไปเลย ใส่ผักลงไปลวกก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ลืมบอกไปว่าตอนน้ำเดือดนั่นให้ใส่ผงรสดีลงไป ให้ใส่อันผงชูรส ให้ใส่รสดีลงไปแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง เพื่อให้แบบว่าน้ำซุปมันกลมกล่อมจ้ะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็รอให้ผักมันสุก ผักให้หยังแล้วเฮาก็ใส่ไข่ลงไปจ้ะ ใส่ไข่ลงไปสองหน่วยจ้ะ มื้อนี้เฮาบ่เน้นหมูจ้ะพี่น้อง บ่เน้นหมูเด้อมื้อนี้ เน้นผักเน้นเส้นจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็ใส่ไข่สองฟอง พอแต่น้ำเดือดแล้วผักสุกแล้ว เฮาก็ใส่วุ้นเส้นตามลงไปเลยจ้ะ ใส่วุ้นเส้นลงไป อันซื้อมาห่อหนึ่ง 10 กว่าบาทจ้ะ เฮาก็ใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนเด้อจ้ะ อันนี้เฮากินสองยกจ้ะพี่น้อง นี่เป็นอันสุกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ปิดเตาแก๊สได้บัดนี้ เฮาก็มาตักใส่ถาดจ้ะพี่น้อง โอ้ย ถาดก็น่ารักฟรุ้งฟริ้งซะเหลือเกิน เฮาก็ตักใส่ไปเลยจ้ะพี่น้อง กินผู้เดียวจ้ะ มื้อนี้กินผู้เดียว ผู้ชายก็เฮ็ดงานคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง กินผู้เดียวก็สิเหงาๆแหน่จักหน่อย <laughs> นี่จ้ะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง นี่ก็มีไข่ ไข่ก็สุกพอดี วุ้นเส้นนี่ก็สุกพอดีคำจ้ะพี่น้อง เฮาก็ตักน้ำจิ้มราดลงไปเลยจ้ะ เพราะว่าหยัง เฮาบ่มีหมูจิ้มจ้ะพี่น้อง บ่มีหมูจิ้ม เฮาก็ตักราดจั่งซี้เลยจ้ะพี่น้อง แล้วก็คนๆๆ โคเลให้มันเข้ากันเด้อพี่น้อง เบิ่งหน้าตา ก็เป็นตากินอยู่แล้วเนาะ ผักก็เปื่อยดีดีจ้ะพี่น้อง เห็ดเข็มทองกับผักกาดกินนี่เข้ากันคักจ้ะพี่น้อง นี่เบิ่ง นี่วุ้นเส้น โอ้ เป็นตาแซ่บคักเนาะ ว่าแล้วก็ไปกินเลย